คือโรคนี้ครับ เวลาอากาศมันจับฝนนี่จะขึ้นครับ ขึ้นเลย แน่นอึดอัดผมก็อยู่ได้บ่นะมันจะขาดใจแล้ว แต่ก่อนนะ พอผมไปโรงพยาบาล แต่สมัยนั้นผมยังสูบยาเนาะนี่พอหมอสั่งว่าหยุดเถิดตาว่าไงผมก็หยุดเลย
ค่ะ
ผมเชื่อหมอหยุดมันก็ยังขึ้นอีกครับ แต่ผมไม่รู้จะทำไง ที่หมอว่ายาพ่นอ่ะ เอามาไอ้ที่ฉุกเฉินนะเพบเพบเพบใส่มันก็ไม่หายเอาไม่อยู่เนาะผมก็วิ่งไปหาหมอเลยครับ
อาการของคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่ทานกระปุกที่เท่าไหร่คะ
หมดกระปุกเดียวแหละ
หมดกระปุกเดียวก็ถือว่า
อืม
<laughs> นี่สองกระปุกได้นี่เอามาเนี่ย
โอเคว่างี้แหละแบบตัวยานี้เข้ากับโรคนี้ได้นะ
ทำอะไรก็คล่องแคล่วไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
จะวิ่งเส้นเดียวก็วิ่งได้ครับ
อ๋อตอนนี้วิ่งได้เลย
แต่ก้อนครับ
อาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนออกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
เออค่ะ
แปลกเหมือนกันนะผมว่าโอ้เหนื่อย
ออกฝนออกอะไรก็ไม่ได้
คือผมได้ยาตัวนี้ผมดีใจแล้วผมอุ่นใจแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ผมจะไปนอนที่ไหนผมจะไปที่ไหนก็สบายใจได้
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะตอนนี้นะคะชิวอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอำเภอพนมดงรักค่ะวันนี้นะคะชิวมีโอกาสนะคะได้มาเยี่ยมคุณลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นลูกค้าที่มีอาการของหอบหืดค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์ทั้งคุณพ่อและก็ลูกชายเขาเลยค่ะว่าอาการเป็นมาอย่างไรและได้รับผลกระทบจากโรคหอบหืดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีคร
สวัสดี
พี่ค่ะ
ับ
ครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้กับทางบ้านฟังหน่อยนะคะ
ครับคือโรคนี้ครับ เวลาอากาศมันจับฝนนี่จะขึ้นครับ ขึ้นเลย
อ่าฮะ
ครับแต่ก่อนนะ พอผมไปโรงพยาบาล แต่สมัยนั้นผมยังสูบยาเนาะ
คือสาเหตุอาการเป็นมาของโรคก็คือคุณพ่อ
ครับ นั่นแหละ
มีการสูบ
ครับแต่ก่อนนะ
ครับเมื่อก่อน
ค่ะ
นี่พอหมอสั่งว่าหยุดเถิดตาว่าไงผมก็หยุดเลย ผมเชื่อหมอ
ค่ะ
หยุดมันก็ยังขึ้นอีกครับ แต่ผมไม่รู้จะทำไง
ค่ะคุณพ่อเป็นโรคหอบหืดมากี่ปีแล้วคะ
ละ 2 ปีครับ
อาการช่วงแรกจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถามพี่ลูกคุณพี่ลูกชาย
อาการช่วงแรกมันก็ ตะก้อนเมฆขึ้นฟ้าร้องนี่ทางนี้มันจะเต้นขึ้นเลยนะครับแน่นหน้าอกเลยครับ
อืม
จะจุกเสียดหน้าอก
นี่นะมันหายใจไม่คล่อง
อืม อืม
ไม่สะดวกแน่นอึดอัดผมก็อยู่ได้บ่นะมันจะขาดใจแล้ว
คุณพี่สังเกตอาการของคุณพ่อนะคะในช่วงแรกคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอาการหนักครับก็เลยไปโรงพยาบาลกลับมาเดี๋ยวก็ได้ไปโรงพยาบาลกลับมาเดี๋ยวได้ไปโรงพยาบาลตลอด
อืม ทำไมถึงได้ไปกลับมาบ่อยคะคุณพี่เพราะว่าอาการขึ้นอยู่ตลอด
อาการขึ้นเป็นหนักครับ
ค่ะแล้วคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างคะคุณพี่
ก็รักษาดูแลตามยาของหมอครับ
อืม
นั่นเลยครับ
แต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่ดีขึ้นครับ
เคยมีเหตุการณ์ที่แบบหนักๆไหมคะที่คุณพี่
มีครับมี
ค่ะ
นี่จะขาดใจแหละครับ
ขึ้นจุกแน่น
<laughs> จุก
ค่ะ
หน้าอกเลยครับ
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นตอนไหนคะจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
เลือกเวลาไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าบรรยากาศเย็นๆมาก็จะเป็นครับ
ค่ะ
เหมือนฝนตกอะไรอย่างนี้ครับ
คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่เป็น
รู้สึกเวลามันจะขึ้นมันผมรู้แล้วครับผม ที่หมอว่ายาพ่นอ่ะเอามาไอ้ที่ฉุกเฉินนะ
ค่ะ
เอามาเพบใส่มันก็ไม่หายเอาไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
ผมก็วิ่งไปหาหมอเลยครับถ้ามันเอาอยู่ผมก็อยู่บ้านได้เอาไม่อยู่ครับขึ้น เหนื่อย
ค่ะ
ครับเหนื่อย
ก็คือจะใช้ยาที่หมอนัดประจำอยู่ครับแต่
มียาพ่นใช่ไหมคะ
ครับ
ครับมียาพ่น
แต่อาการมันก็ยังไม่ปกติไงเป็นไปไปมามาไงครับ
ค่ะ
ครับ
พอตะลองดูยานี่นะผมรู้เลยสังเกตผมสังเกตดูเลย นอนแจ้งๆก็ได้ฝนผมก็ออกได้น้ำค้างผมก็ออกได้ผมลองดูนะ
ค่ะ
ผมลองดูแล้วเนี่ย
แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ยาย <laughs> ว่าจะออกไปเด้อตาผมต้องลองดูว่าไงผมลองดูใจไม่ขึ้น
ค่ะ
ครับ
ผมก็ว่าโอเคแล้ว
ครับ
ก็ทำให้ตอนนี้ก็สุขภาพใช้ชีวิตได้ปกติ
แข็งแรงครับ
ครับ ทำงานก็ไม่หอบไม่หืดไม่เหนื่อย
ค่ะ
กินข้าวก็ได้นอนหลับก็สบายครับ ทุกอย่างครับ
อืม งั้นขอถามหน่อยว่า
หายใจก็โล่ง
คุณพี่มาเจอตัวร้านยูคอได้ยังไงคะ
อ๋อครับก็คือดูในเฟซไปเรื่อยๆก็เจอก็เลยศึกษาดูอ่านดูครับแล้วก็เอ๊ะ
ค่ะ
ตัวยานี้มัน เกี่ยวกับ อาการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยลองสั่งมากินดูครับ
อืม อืม
ก็พอดีก็ ที่คุณพ่อแกก็กินไปก็ อาการก็โอเค ที่แรกสั่งกระปุกหนึ่ง
ค่ะ
พอกระปุกหนึ่งหมดก็สั่งอีกกระปุกหนึ่งก็เออเทียบเท่ากันเอ้า มันก็โอเคอยู่ว่างี้
อาการของคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่ทานกระปุกที่เท่าไหร่คะคุณพี่
หมดกระปุกเดียวแหละ
หมดกระปุกเดียวก็ถือว่า
อืม
<laughs> นี่ซองกระปุกได้นี่เอามาเนี่ย
โอเคว่างี้เนี่ยแบบเข้ากับตัวยานี้เข้ากับโรคนี้ได้นะ
ค่ะ อือฮึ
พูดถึงอ่ะครับ
เราก็หายเป็นห่วงคุณพ่อก็อาการดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณพี่จะออกไปทำงานอะไรก็ไม่ต้องไปห่วงคุณพ่อมาก
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนเมื่อก่อนไงครับ
ตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะไหนลองอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ก็ ทำอะไรก็คล่องแคล่วไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
จะวิ่งเส้นเดียวก็วิ่งได้ครับ
อ๋อตอนนี้วิ่งได้เลย
แต่ก้อนครับ
อาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนออกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
อ๋อค่ะ
แปลกเหมือนกันนะผมว่าโอ้เหนื่อย
ออกฝนออกอะไรก็ไม่ได้ครับ
แต่ดูจากอาการคุณพ่อตอนนี้ก็คือแข็งแรงมาก
ครับทุกวันลดแล้วครับลดแล้วทุกวันนี้ <laughs> เม็ดเดียว
ค่ะแล้วตอนนี้คุณพ่อก็คืองดส
โอ้ยงูดมานานเลยเรื่องซุปนะ
บ
งด
ค่ะ
เราก็ไม่เคยกินหรอกครับ
อืม
ลดมานานหลายปีแล้ว
แล้วตอนนี้ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าอาการยังไงบ้างคะหลังจากที่เราทานตัวบาลานซ์ยูคอเข้าไปอะค่ะ
คือไปหาคุณหมอคุณหมอก็ผมก็นัดเอายาผมก็ไม่ได้พูดอะไรหมอก็ไม่ได้
ก็คือ พ่อแก
ตามอะไรหรอก
เป็นโรคเกาต์ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
คือโรค
ก็นัดยา
หืดหอบเนี่ยมันเยอะนัดไปมันเยอะ
ค่ะ
40-50 คนนะแล้วก็ได้นัดอีกเนาะ
ก็เลย
ค่ะ
นัดไปอย่างนี้แหละ จนเอาไปเผาทิ้งอยู่นัด
<laughs> เอาใบนัดไปเผา
แต่
<laughs> ครับ
ทิ้ง เพราะว่าขี้เกียจไปหาคุณหมอ
เอายาเผาทิ้งด้วย
แต่พอดีมาได้ยาตัวนี้ก็คือ
พูดตรงๆเลยเนี่ย โอ้ คือผมได้ยาตัวนี้ผมดีใจแล้วผมอุ่นใจ
โอเค
อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
ผมจะไปนอนที่ไหนผมจะไปที่ไหนก็สบายใจได้
ค่ะคุณพ่อคะเต็ม10คะแนนคุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
ให้10 คะแนนเลยเลยครับ
คุณพ่อล่ะคุณพ่อให้เท่าไหร่
<laughs> โอ้20 คะแนนเลยเนาะมากมายแล้วก็ดีเนาะ
ให้20 คะแนนเลยโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะก็เหมือนเจอทางออกนะคะชิวอยากจะให้คุณพี่นะคะช่วยแนะนำให้กับคนทางบ้านนะคะที่เขามีคนที่รักนะคะมีอาการเป็นแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ คือ ถ้าใครมีอาการหอบหืดอย่างนี้ก็สามารถ เลือกยาตัวนี้ได้นะครับที่ใช้มาก็ประสบผลความสำเร็จอยู่ครับแล้วมีญาติพี่น้องอะไรก็แนะนำ ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะไม่ได้มีแค่ภาษาเดียวนะคะเดี๋ยวให้คุณพี่พูดภาษาส่วยอาจจะคล่องปากกว่านี้ค่ะให้ช่วยแนะนำเป็นภาษาส่วยหน่อยค่ะ
ฟังได้ออกได้ฟังได้ไหมพูดได้ไหมล่ะ
พูดเลยครับถ้าก็ได้เกิดโรคหอบหืดก็ เทียนประเจในบืนครับ อ๋อครับอ๋อมากๆครับ
โอเคค่ะก็ชิวฟังไม่ออกนะคะแต่ว่ารู้ได้เลยว่าคุณพี่บอกว่า
ครับ
บาลานซ์ยูของเราดีมากๆเมื่อกี้เราฟังภาษาส่วยไปแล้วนะเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะช่วยแนะนำ
พูดได้ ไม่ได้หรอก
กับทางบ้านเป็นภาษาเขมรหน่อยค่ะ
ฟังเด้อ ภาษาเขมรนี่ผมจะพูดยานี่เดี๋ยวผมตื่นหน่อย
ค่ะ
ผมสักนี้
คือว่าประบาลนิเจียนะเวียจะพ่อไม่มียาไหนปนดอกหอบ เดียวนะ นี่นะยานี่นะ
ค่ะ
ดีใช้ได้ผลดีคือว่าผมก็อยู่ได้เพราะยานี้แหละใช้ยาหมอนี่ผสมหลายอย่าง ไอ้ตัวนี้หอบโดยเฉพาะเนี่ยมีแค่นั้นแหละเจ้าเท่นี่ ที่ให้บัตรเลย
โอเคค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะมีสารสกัดจากสมุนไพร 13 ชนิดค่ะและยังมีสารสกัดของตัวพลูคาวนะคะที่ช่วยต้านไวรัสนะคะและเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของคุณดีขึ้นค่ะคุณพี่แล้วก็คุณพ่อคะวันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณมากเลย
ครับ
คร
นะคะที่
ั บขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ให้เกียรติบาลานซ์ยูคอได้ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะแล้วก็ชิวก็นำตัวนี่นะคะเป็น
ครับครับครับ ครับครับ
gift set จากบาลานซ์ยูคอนะคะมา
ครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณพ่อไปอีกนานๆเลยนะคะขอบคุณมากค่
ครับครับขอ
ค
ะ
บคุณมากครับ
รับผมครับ
นี่ค่ะ
ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อทั้งสามคนเนี่ย
ค่ะ สาธุค่ะ
อวยพรให้แค่นี้นะครับ
เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดอะไรนะคะรอติดตามชมได้เลยค่ะวันนี้นะคะขอฝากไว้นะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอวันนี้ชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
บสวัสดี
ับ
ะ
ครับ